อืม
ครับ ปู่ย้ายวัดมาอยู่นี่เหรอครับปู่
อ่าย้ายไปนี่เขาเขาไปรับมา
เขาไปรับมา
อืม
ทำไมถึงย้ายวัดบ่อยอย่างเลยครับปู่ครับ
ไม่เป็นไรเขาจะมือเขาจะล่อหัวดิ
<laughs> ให้เลขแม่นเหรอครับปู่
เออ ยังไม่เคยผิดเลยนะเป็นสิบสิบกว่าไปเลย
ฮะ สิบสิบงวดยังไม่เคยผิดเลย
เออเออ งวดที่แล้วก็ให้ ให้มาน่ะ
ครับผม
ให้มา ให้มาหกนะแต่เราไม่ไม่รู้ว่ามันจะมาซ้ำหรือเป็นศูนย์หกงวดที่แล้วก็ได้ก็ได้แบบนี้นะนี่ก็ยังมามาศูนย์งวดนี้ก็มาศูนย์แน่นอนศูนย์แน่นอนมันเคยออกดิ
ครับ โอ้
เก้าเก้าสามเก้าสามมันเคยออกศูนย์ห้านะเก้าสามออกศูนย์ห้านี่
ครับ
เก้าเจ็ดออกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเนี่ย
อันนี้คือตำราใช่ไหมครับปู่เอาก่อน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 ที่เราจะไปดูตำรากันเนาะปู่เนาะ
เออ ตำราเลยตำราเออนี่นี่ ใช่เออ
ทีนี้ลูกขอสอบถามนะครับ
อืม
ความเป็นไปเป็นมานะครับปู่
อืม
เอ่อ สมัยก่อนเนี่ยปู่อยู่ที่ไหนครับผมที่ย้ายธุดงค์มาเนี่ยครับ
สุรินทร์ สุรินทร์สุรินทร์
สุรินทร์
สุรินทร์เพราะว่า ย้ายบ่อย คนเขาแรกก็อยู่สุรินทร์
ครับ
มาสุรินทร์ก็ไปทุกที่เลยปากใต้ก็ไปอยู่อ่าวลึกก็ไป
ครับ โอ้ไปไปจำพรรษาอยู่ที่นั่น
ประจวบ ใช่ไปหลายที่หลายหลายบางเลยประเทศไทยเลยไปเยอะ
แล้วแนวทางนี่คือมาจากอ่าสูตรหรือว่าอ่า ความฝันครับผม
ที่มันล้มล้มเจ้ามือด้วยมากก็ที่ไปมาเดี๋ยวมาจะเป็นเลข สูตรคำชะโนดเนี่ยเพราะไม่ได้สูตรนี่ไม่จากคำชะโนด อืม
ทำไมถึงว่าสูตรล้มเจ้ามือครับคือ
ก็เจ้ามือไม่กล้ารับเลยของปู่เนี่ย
เจ้ามือไม่กล้ารับเลยโอ้โห
เออถ้าเป็นเลขปู่นะโดยมากจะเป็นแบบนี้นะอย่าให้เขารู้ว่าเป็นของปู่นะโดยมากอะจะเป็นแบบนี้
ครับ
ถ้าก็ ถ้าไปอยู่ปากใต้แล้วก็บอกถ้าเขาบอกให้วิ่งวิ่งนะ ชอบเลขวิ่งนะบอกว่าวิ่งไปเลยตัวนี้ถ้าไม่ถูกมาเอาเงินกูนะ รับรองเขากล้าวิ่งเป็นแสนน่ะ
โอ้วิ่งตัวละแสนเลยเหรอครับปู่
เออปากใต้เขามีเงินในหัวนะเขาวิ่งกันเป็นแสนเลยนะตัวตัวเนี่ยแสนนึงก็ได้สามแสนน่ะ
ครับ
เออเดือนมันเท่าไหร่อ่ะเอาแค่ตัวเดียวไม่ต้องเอามาคนเขาเล่นเป็นพวกแล้วรับประกันว่ามาแน่นอนเลย ตัวเดียวมาเป้งเลยทุกคนเป้งเลย
เป้งเลย โอ้โห
มันเป็นแบบนี้
ครับ
ถ้าพวกเสียงเสียงเขาเขาจะไม่เล่นสูงสองสามตัวเขาจะแค่เล็กวิ่งก็พอ
เอาแล้ว ที่ปู่บอกว่าปู่จะ อะไรนะจะสร้างห้องน้ำเหรอครับปู่ขาดขาดอะไรบ้างครับปู่ครับ
ใช่ใช่ใช่ ยังขาดไอ้พวก พวกหินพวกทรายพวกนี้เนี่ย
ครับ
ก็ธรรมดาเนี่ย ก็ยังไม่ก็เห็นเห็นกันยังไม่มีอะไรเนี่ยยังไม่มีอะไรเลยยังไม่มีอะไรอืม
อืม เป็นอันอันนี้เป็นที่พักสงฆ์เหรอครับปู่
ที่พักสงฆ์อยู่
ครับ โอ้ก็คือก็คือว่า
เขาจะให้มัน เพราะว่า
เราก็
เนี่ยที่นี่เขาให้ไปรับมาถึงสกล
ในป่าเลยครับปู่ผมมาอีกรอบผมไม่รู้จะหลงไหม
อืม
อืม
ไม่หลงหรอกไหนมา
อ่าสมัยก่อนที่ว่าอยู่โคราชใช่ไหมครับปู่โคราชก็เคยอยู่ใช่ไหมฮะ
เออ เคยเคยเชื่อเพออยู่อยู่โนนสูงอันนั้นหมดเป็นสิบล้านเจ้ามือร้องไห้เลยนะ
ฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> หมดตัวเหมือนเนื้อตัวเจ้ามือหมดเป็นสิบสิบล้านเนี่ยเออปี
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับปู่อันนี้ประทับใจมากเลยอันนี้คืออะไรครับหมดไปสิบล้านเนี่ย
ไอ้ปีนั้นมันออกหนึ่งหนึ่งจะได้ว่าออกหนึ่ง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 ตัวเดียวจริง
ครับ
ๆมือล้มเลยไม่ต้องกลับเลยบอกหนึ่งหนึ่งอย่างเดียว มันสิ ถูกทั้งหมู่บ้านถูกตั้งแต่ร้อยสองร้อยสามร้อยคนก็เป็นร้อยคนอ่ะ ว่า
ถูกเป็นร้อยคนเลยเหรอครับปู่
เออถูกทั้งหมู่บ้านน่ะแล้วไม่ใช่หมู่บ้านเดียวนะแล้วฉันถูกหมดเลยเนี่ย
อืม
นั่นก็ไม่ใช่ถูกหนเดียวที่หัวหนแรกมันยัง พองวดสอง
ครับ
มันออกหนึ่งห้า
ครับ
หนึ่งห้าก็ไม่ตั้งใจบอกเขาแล้วว่าเขาถามว่าปู่จะไปไหนบอกไปเข้าปฏิวัติกรรมว่าว่าจะไปอยู่กี่วันไม่ไม่นานก็ไปอยู่แค่สิบห้าวันแล้วก็กลับแล้วมันไปซื้อหนึ่งห้ามันดิบเต็มเลยเป๊ะ อันนี้ละหน้าเลยเลยอยู่ไม่ได้เลย
กี่ล้าน กี่ล้านครับปู่
โอ้ย คิดว่าเจ้ามือหมดเนื้อหมดตัวน่ะ
เจ้ามือหมดเนื้อหมดตัวเลย
เออ เออมันต้องทยอยจ่ายเลยแหละ
ก็ก็เลยเป็นที่มาของสูตรล้มเจ้ามือ
ใช่
ใช่ไหมครับสูตรนี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่ ใช่นี่แหละอืม
อืม
งวดนี้เหมือนกันใครถ้าใครอยากถูกหวยนะ
ครับ
เอาศูนย์ตั้งไปเลย
ศูนย์อะไรครับปู่
ตั้งแต่ศูนย์หนึ่งไปยันศูนย์เก้านะแต่ที่ที่ที่จะให้เล่นจริงคือศูนย์เจ็ด
ศู คือเด่นคือศูนย์เจ็ด
เออ แต่ว่าถ้าเป็นเลขวิ่งต้องเป็นศูนย์ศูนย์ต้องอยู่หน้าตลอดเนี่ยมันเคยเข้ามาเนี่ยงวดที่มันออกออกเนี่ย ห้าเก้าสามมันออกศูนย์สี่ห้าสี่สามงวดอันนั้นมาเนี่ยนี่นี่มันเคยนี่มัน ห้าเก้าเจ็ด มันออกศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนั้นเก้าหก
ครับ
มันออก ก็แปดศูนย์เจ็ดเก้าสอง
ครับ
งวดนี้นะ ฟันธง
วันนี้ฟันธงเลยเหรอครับปู่
เออ ศูนย์สามกับศูนย์เจ็ด
งวดนี้ฟันธงเลยบนหรือล่างครับปู่ครับ
เออ บนบน บนเลยถ้าถ้าอยากจะได้เงินนะเอาศูนย์ตั้งแล้วก็ตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองถึงศูนย์เก้าได้เงินแน่นอน
โอ้โห
ทุกคนเลยฟันธงวันนี้
สามตัวมีไหมครับปู่
ถ้าสามตัวนะมันจะเป็น ห้า ศูนย์เจ็ดหรือ ห้าศูนย์เจ็ดหรือสองศูนย์เจ็ดเนี่ยเป็นแบบนี้เออแต่ถ้าเราถ้าเราไปตัดเล่น มันก็ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราเล่นไปถ้าเอาตัวตั้งไปแล้วเอาศูนย์ตั้งไปเลยศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์สี่นะฮะศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้า
โอ้ก็
ฟันธงไม่มีผิด
ก็คือว่าสองตัวเนี่ยก็คือว่าให้รูดศูนย์เลยใช่ไหมครับปู่
เนี่ย ให้สู้ศูนย์เลยสู้ศูนย์เลย
ตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ยันศูนย์เก้า
เออเนี่ยว่าเนี่ย
ครับ
สูตรนี้เขาเรียกว่าสูตรซึมน้ำบ่อทรายกินได้ทุกงวดแต่ไม่หมด
สวดสูตรซึมน้ำบ่อทราย
ซึมน้ำบ่อทรายเพราะว่ามันจะถูกทุกงวดถ้า
ถูกทุกงวดเลยเหรอครับปู่
เออ ถ้าเรารู้แล้วเราจับถูกแล้วว่าเราได้ตัวเด่นไหนมาเอามาจับแล้วจะแม่นมากแม่นกัน
สมมุติมีคนจะเรียนด้วยอย่างนี้หวงสูตรไหมครับปู่
หวังเรียกเขามาขอเป็นล้านแล้ว
ฮะ
ของมาขอ ซื้อเป็นล้านเลยนะเหมือนนี้
เขามาขอซื้อเป็นล้าน
เป็นล้านเลยนะ
ขายไหมครับปู่
ไม่ขายเลย
โอ้โหเป็นล้านก็ไม่ขาย
เอาเอาไว้แจกไอ้ญาติ ญาติพวก พวกญาติพวกโยมปู่เนี่ย รถยังไม่ขี่เลยหวยเขาถูกไม่รู้กี่ล้านนะปู่มีรถขี่นะยังเดินตามต๊อกเลยเพราะปู่ไม่เคยเล่นหวยไม่มีนี่มันปู่ต้องไป
อื มบอกเขาอย่างเดียวใช่ไหมครับปู่
บอกอย่างเดียว บอกอย่างเดียวพี่พี่จาทาน
ปาดคือมีคนเขามาขอซื้อปู่ล้านหนึ่งนี่ปู่ปู่ไม่ขายเลยใช่ไหมครับ
เออ ไม่ขายเลยแหละเออเขาบอกว่า ขนาดเจ้ามือเขามาขอแล้วเขามาขอซื้อไปเลย
ครับ
เขาจะรู้ว่าถ้าเขาไปกี่งวดเขาคืนแล้วเขาจะรู้ว่าพ่อมันมีตัวไหนถ้าเขาเด่นปุ๊บ พวกนี้เขาจะไม่รับนะเขาจะซื้อรับนี่ได้กับได้เจ้ามือ
มีแต่ได้ครับได้
มีได้ก็ได้อืม
ปู่ก็เลยไว้แบ่งปันญาติโยมดีกว่านะปู่เนาะ
ใช่เออ
ครับ
มันเป็นแบบนี้
งวดนี้เอาฟันธงเนาะปู่เนาะเด่นคือตัวไหนครับปู่ครับ
ฝัน ศูนย์ศูนย์แล้วก็ ที่ปู่ชอบคือว่า ศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้า
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้า
ข้างล่างก็สองห้าข้างล่างสองห้า
ข้างล่างสองห้า
สองห้าอืมสองห้า สองห้าข้างล่างสองห้า
ก็คือว่าให้รูดตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ยันศูนย์เก้าใช่ไหมครับปู่
เออ ใช่อืมใช่อืมอืม
ล่างตัวใดก็ศูนย์ห้า
อืมเออข้างล่าง
ล่างสองห้า
สองห้าอืม
สองห้า
แล้วสามตัวละปู่ใส่ตัวไหนครับ
ปู่ว่าเนี่ยมันจะมีเนี่ย ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ดมีแค่นี้ใช่ไหมครับปู่
อืม แค่นี้เอง
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ดกับสองศูนย์เจ็ดอันนี้คือชุดสามตัวนะปู่เนาะ
เออ นะอืมถ้าไม่อยากจะได้เงินใช้ก็รูดไปรูดไปที่บอกนะเอาศูนย์เอาศูนย์ตั้งศูนย์ตั้งไปเลยกับศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสามสี่ศูนย์ห้าหกศูนย์เจ็ดไปเลยอืม
ศูนย์นี่คืออยู่หลักสิบใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่ใช่อืม
โอ
ศูนย์อื้ม
เจอของแท้ซะแล้ว
อืมเออเออ
ล้านหนึ่งก็ไม่ขายนะ
เออไม่ไม่ขายพูดพูดที่ไม่เอา
โอ้แน่นอนแน่นอนถ้าเป็นผมเนี่ยขายตั้งแต่วันแรกเลย
อืม อืม
อันนี้ก็
จังได้ก็
เพราะ
สนุก
ขาย
เพราะวิชาเราไม่ได้มาง่ายเราเราไปไปนั่งเอาอืมอืม
โอ้อันนี้ปู่ ปู่ไป อ่าได้สูตรนี้มาจากคำชะโนดเหรอครับปู่
ที่ คำโชดอืมเราไปนั่งมาเขากระซิบบอกให้บอกว่าแบบนี้เอาตัวนี้ตั้งหาตัวเด่นแบบนี้นี่มาเราก็เลยรู้มา
โอ้
เราก็มันถูกมาไม่รู้กี่งวดถูกจน เป็นหน้าแต่มาที่เราว่ายุโรปดีก่อนเราจะให้ไปสิบเป็นสิบหกหางเดี๋ยวนี้มีแค่ เก้าหางสิบหางนี่พอ
ครับ
อืมแต่ก่อนเราทำเป็นสิบหกหางแต่นี้เราตัดมาเหลือแค่นี้เองตรงนี้เหลือนิดเดียวเออ
อืม
เพราะว่า
ปู่อะไรนะปู่ธุดงค์สุรินทร์
มันต้องเอากำไรไว้ก่อนการเล่นอ่ะการเล่น
ครับ
เรีย
นักเล่นเขาต้องเอากำไรไว้ก่อนอย่าไปหวังแค่ตัวเดียววันเดียวไม่ได้มันต้องหลายหาตัวเราที่ชอบมันอาจจะไม่ออกในออกที่ผมไม่ชอบแต่ไม่ในกลุ่มนี้แหละออกแน่ในกลุ่มนี้ออกแน่ๆออกจริงๆออกแน่ๆ
ออกแน่ๆเลยนะครับปู่ อืม
งวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ก็ยังออกเลยก็ยังให้เขาก็ยังออกเลยว่าให้เขาไปซื้อเขาก็ยังออกเข้าก็เลยบอกให้ไปตัดเล่นไม่ยอมตัดเล่นถ้าไม่ตัดเล่นมันก็ได้มันตัดเล่นมันก็ได้ทันทีแหละ
ครับ
ตัดเล่นก็ได้
อืม
ยกไม่ยอมตัดเล่นกันนั้นเราบอกให้ไปตัดเล่นนะตัดเอาตัดเอาก็ไม่เชื่อเราถ้ามัน เชื่อเรามันก็เข้างวดแล้วมันก็เข้าศูนย์หกหกศูนย์เนี่ยมันเข้ากันจริงๆไม่ใช่ไม่เข้ามันก็เข้ามันก็ทำมันเข้า
โอ้เข้าอยู่เนาะปู่เนาะสูตรสูตรนี้คือเข้าตลอดเลยนะปู่เนาะ
เข้าตลอดเข้าตลอด
ครับ
เข้าตลอดเลย นี่หกหนึ่งมันยังเข้าเข้าหมดเพราะเราเราเช็คมาเป็นเช็คมาเข้ามา
ถึงว่าปู่ เป็นล้านก็ไม่ขายเนาะมันเข้าตลอดเนาะปู่เนาะ
อืม เข้าตลอดเข้าตลอด
ครับ
มันสูตรนี้มัน แค่จบแค่ป .สี่ แล้วทำไมคำนวณของเราเนี่ยเพราะอะไรเราไปได้มาคือเออสูตรนี้
ครับ
สูตรมาโดยบังเอิญ
สูตรโดย
บังเอิญเลยนะ
ครับผม
เราไปนั่งสมาธิเราก็ได้เนี่ยฉันกินน้ำกินน้ำกันนะลูกน้ำเป็นยา
อื ม ครับผม
จ้าจ้า
เอาเดี๋ยวมาดูตัวทางปูนะครับ
เห็นแล้ว
เอาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ ครับวันนี้เดินทางมาไกลนะครับเข้าป่ามาเลยนะครับปู่ก็ยังขาดแคลนห้องน้ำนะปู่เนาะ
อ่า
ห้องน้ำแล้วก็อะไรครับปู่ครับ น้ำดื่ม
ใช่ใช่
น้ำดื่มนะครับ
ถามแม่ชีก็ได้ถามแม่
ครับยังไงก็
แม่ชีมันก็ดูแลอยู่นี่แหละแม่ชีไง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ
เออ
ศูนย์ศูนย์ถึงศูนย์เก้านะครับปู่ว่าอย่างนี้นะฮะ
เออได้ใช่ลูกใช่ อืม
ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ